ฮัลโหล ตอนนี้อยู่ไหนล่ะลูก อ๋อ รับประทานเหล้าอยู่ อืม อ๋อ พ่อจะไปงานศพลูก จ้า เห็นว่าผู้ชายตายลูก เพราะว่าตายเพราะรับประทานเหล้าเยอะนี่แหละลูก อืม งดงดรับประทานเหล้าหน่อยนะลูก พ่อเป็นห่วง เออ เนี่ยตายเพราะรับประทานเหล้านี่แหละ คราวน้อยลูก เออ ปีหนึ่งก็กินประมาณสัก สิบสามเดือนก็พอลูกปีหนึ่ง อืม หรือไม่ก็เดือนหนึ่งก็กินครับ เออ ประมาณสี่สิบวันก็ได้ลูกคราวน้อยพ่อเป็นห่วง อืม ถ้าตายตอนนี้มันยากลูก เออ พวกเครื่องไฟแบบที่เขาเปิดธรณีกันแสงไม่ค่อยว่างกันลูก อืม แต่เห็นแม่เขาบอกว่า ถ้าหนูตาย แม่เขาไม่ให้เปิดธรณีกันแสงลูก เพราะแม่เขารำใส่ธรณีไม่เป็นลูก อืม พ่อก็เลยคิดว่าถ้าหนูเป็นอะไรไป พ่อจะเอาวงดนตรีวงใหญ่ๆลูก เออ หาเครื่องเยอะๆ เอาชุดใหญ่เลยลูก จะได้ให้คุณแม่เขาไปรำและเสียใจร้องไห้หน้าเวทีลูก เออ พ่อก็คงเหมือนกันเลยทำใจไม่ได้ สงสัยต้องไปรำร้องไห้หน้าเวทีเหมือนแม่นั่นแหละลูก อืม รับประทานเหล้าหมดก็รีบกลับบ้านนะลูก อืม พอถึงบ้านเดี๋ยวพ่อจะซื้อเหล้าให้รับประทานอีกลูก เออ เห็นแม่เขาบอกว่า อยากร้องไห้รำหน้าเวทีเต็มทีแล้วลูก อืม จ้า ครับ รีบกลับบ้านนะลูก จ้า ครับ รักนะลูก ครับ